สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ Underscore ทุกท่านนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมพวกเรามาจนถึงคลิปนี้เลยนะครับผม วันนี้จะมาแต่งเพลงกัน ผมเนี่ยแหละจะมาแต่งเพลง เพราะว่าคลิปที่แล้วที่บอกว่าเออเราจะมาทำเพลง แต่งเพลงแล้วก็ปล่อยเพลงให้เพื่อนๆฟัง ทีเนี้ยหิวกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องไง ก็เลยเดี๋ยวจะไปทำอาหารก่อน เมนูนี้ก็จะเป็นเนื้อกระเทียม เนื้อกระเทียมสไตล์ไอบิ๊กเลย ชิวๆเลย ไปดูกันเลยดีกว่า จะไม่ต้องรอนาน let's go เตรียมของก่อนมาหนึ่ง เหี้ยยูทูบเบอร์ มาเราจะมาทำเนื้อกระเทียมสไตล์ไอบิ๊กกัน สไตล์ไอบิ๊กก็คือ <laughs> ไม่พอเหมือนกันไอ้เหี้ยน้ำมันหอยหมด ดูอ่ะ กูก็นึกว่ามีแม่ ไม่เป็นไร เราทำกินเองเราไม่ได้ทำขาย ไม่ซีเรียส ดูนะฮะ นี่คือ brisket หรือว่าเนื้อเสือร้องไห้ที่ไปซื้อมาเมื่อกี้นี้ แล้วก็กระเทียมบอกไว้แล้ว เพราะว่าขี้เกียจบอกในคลิปมาเริ่มกันเลย โอ้ยแม่งอะไรจะนักหนาวะ มา น้ำมัน เห็นยี่ห้อป่ะ ไม่เห็นหรอก ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะฮะ เปิดเตา เอาไฟแรงสุดไปเลย เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดสักครู่เดียว มา ใส่กระเทียมไปเลยนะครับผม บี้นิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้หั่น ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะครับผม เบาไฟนิดนึง ทำไปเรื่อยๆจนกระเทียมมันเริ่มเหลืองทอง แต่ว่าอย่าไหม้ พยายามคนไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าวางไว้เลยเนี่ยมันจะไหม้นะ กระเทียมเนี่ยดีนะ ประโยชน์ของกระเทียมเนี่ยช่วยลดคอเลสเตอรอลเป็นไง
พี่บิ๊กครับพี่บิ๊กครับคำถามจากทางบ้านครับเพราะว่า
ดู ครับผม ครับครับ
พี่ทำอาหารเป็นเองหรือว่าใครสอนครับ
ปกติก็ทำเองครับ ช่วงออกกำลังกาย แต่ว่า
เฮ้ยคุณเคยออกกำลังกายด้วยเหรอเฮ้ย
เคย โอ้โธ่ผมนี่โคตร fix ตารางนะ ผมจะบอกให้ เวลาออกกำลังกายอ่ะ มามึงมาถ่ายเนื้อก่อน กระเทียมจะไหม้แล้ว เดี๋ยวใส่เนื้อลงไปเลยนะฮะ
ว้าว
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 เมื่อกี้ถึงไหนนะฮะ
เล่นฟิตเนสด้วยเหรอ
เล่นฟิตเนสครับผม แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ fix ตารางมาก แบบว่าเรื่องสารอาหารเรื่องอะไรพวกเนี้ย มันจะต้องพอดีไม่ขาดไม่เกินเลย น้ำหนักตอนนั้นลงเร็วมาก เนื่องจากตอนนั้นไม่เคยออกกำลังกายเลย แล้วอยู่ๆก็มาออกไง สิ่งที่ออกไปอย่างแรกๆอ่ะ ก็คือน้ำถูกปะ
พี่ครับพี่บิ๊ก
ครับผม
พี่อ่ำบีฟมาว่าอยากอยากได้หาพี่
อยากได้ฮา
ไม่ได้กิน
ได้ ผงชูแรดเฮ้ยผงชูเลี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ยผงชูรสเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ถูกแล้ว หายังไอ้เหี้ยเบาไฟนี้หนึ่งนะครับ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลที่ไม่ได้เทใส่ถ้วยมา
เฮ้ย
เพราะว่าขี้เกียจ
เฮ้ย
เฮ้ย ประมาณนี้เลยช่วงออกกำลังกายเนี่ยผมไม่ค่อยได้กินหวานเลยนะเพราะว่าค่อนข้างจะเคร่งเครียดกับมันมาก
เครียดกับออกกำลังกาย
เครียดกับมึงเนี่ยเหี้ยมันจะประมาณว่าเราไม่กล้ากินหวานเราไม่กล้ากินมันไม่กล้ากินทอดเลยเพราะว่ามันจะค่อนข้างเห็นผลนะเพราะว่าเราฟิกมาตลอดทั้งอาทิตย์เงี้ยแล้วอยู่ๆมากินบางทีบางอาทิตย์ก็ไม่ลง แต่ช่วงแรกๆมันลงเร็วครับเพราะว่า
น้ำหนักลงเหรอครับ
ลงลิฟต์ไปเหี้ยไปเรียนที่มอไอ้สัตว์ดูมันนะคนดูขยันส่งอะไรมาก็ไม่รู้บางทีผมก็ไม่ได้คิดนะคิดไม่ทันพี่อ่ำอยากได้ฮาฮาน้องปรุงรสต่อเนื่องกันเลยนะฮะแล้วก็ใส่พริกไทยฮะพริกไทยไล่ทุ่ง นิดหน่อยอร่อยเหมือนกันทางบ้านมีอะไรถามอีกไหมฮะ
คนถือกล้องหนักครับ
ยินดีด้วยนะมาครับพอละเดี๋ยวผัดมากไปกว่านี้มันจะเหนียวเกินไป โอเค เสร็จแล้วนะครับผม
กินข้างนอกไม่ร้อนว่ะ
อืมไปถ่ายนอกไปถ่ายมุมเดิมปะล่ะมุมโต๊ะอะ มุมโต๊ะมุมต้นไม้
คุยกับใครนี่คุยกับคนดูหรือคุยกับผม
คุยกับมึงไงไอ้เหี้ย
พี่อ่ำเขาอยู่ไหน
พี่อ่ำมันตายหาตายโหงไปแล้วครับน้องๆ
เอา ชิบหายแล้วไปดีกว่า
นี่ครับน้องๆพี่อ่ำอยู่นี่นะ
ไปดีกว่าครับ เป็นฝึกเป็นยูทูบเบอร์ นี่ผมก็ไม่ได้อยากกินหรอกผมกินข้าวมาแล้วฝืนบังคับผมถ่ายด้วยฝืนกินนะเนี่ย ในบ้านกันร้อนเหลือเกิน สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนแอร์นะฮะยินดีติดแอร์ในห้องครัว work ไหม work นะ เดี๋ยวเราไปชิม ข้าวพี่บิ๊กดีกว่าเพราะเดี๋ยวต้องทำเพลงกันต่อ เขาพูดอะไรผมก็ไม่ได้ยินนะครับเอาน้ำออกมาด้วยนะ พี่บิ๊ก มึงว่าไอ้ท้องมันทำเหี้ยอะไรอยู่วะ
นั่นน่ะสิ มันทำงานทำการอยู่มั้งบ้านมันทำก่อสร้างอะ
มึงว่าคนดูอยากรู้ว่าแม่งทำเหี้ยอะไรอยู่
กูว่าคนดูก็คงอยากรู้อะแต่กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาก่อสร้างเหี้ยอะไรดังชิบหายเลยตอนเนี้ย
ไอ้ท็อปหรือเปล่าวะ
เออ
ไปดูไอ้ท็อปกันดีกว่า ทำอะไรให้กูกินเนี่ย
เนื้อกระเทียมมาดิ มอเตอร์ไซค์ด้วย ลุยเลย ปกติเนี่ยตามมารยาทเขาจะตักให้คนอื่นกินก่อนแต่กูไม่
อืม เฮ้ยอันนี้เนื้ออะไรเนี่ย
อืมเนื้อวัวแหละไม่มีอะไรหรอก
โว้ยเอ้ยกระเทียมเป็นดุ้นน่ะ
ชอบไงเพราะว่ากระเทียมแบบเบิ่มเบิ่ม
อืม
นี่นะครับนี่นะครับ อย่างนี้เลย
อืม
เนื้อเสือร้องไห้มันก็จะเหนียวหน่อย
อืม เหนียว
อืม ไปยังครับ ไม่เป็นไร เคี้ยวหนึ่งคำ ยาวอ่ะ ชิ้นหนึ่งกว่าเคี้ยวหมด <laughs> เออพอแล้วพอแล้วครับครับ
มอไซค์ลืมเลยคุณผู้ชม
อยู่บ้านนะอย่างเงี้ยแหละ signature ของบ้านนี้นะเสียงนกเสียงหมาแล้วก็เสียงมอไซค์
อืมแต่อร่อยนะ
อร่อยครับ ถามไม่มีน้ำมันหอยนะ
อืม
ไม่ต้องมีคำถามจากทางบ้านแล้วตอนนี้กูกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยถามแล้วกัน
ว่าไอ้ท็อปกินข้าวยังวะ
ไอ้ท็อปก็คงกินแล้วแหละนี่ก็เย็นแล้วนะ
อืม อยากรู้จังมันทำอะไรอยู่
เออ
ตอนนี้ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไอ้ถาดเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยก็เป็นถาดเอาไว้ใส่ศพคนที่เขาข้องใจอะไรกับผมนะฮะ อย่าให้ผมต้องใช้มันกับคุณ
จริงๆท่านผู้ชมควรได้ดูท็อปปิ้งไปแล้วนะฮะแต่ว่าเหตุอุบัติเหตุ
ใช่ครับ
ทำให้เราต้องหยุดถ่ายทำไปชั่วขณะ
บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบของเด็กประถมครับ
อืม
ขอไม่ไม่พูดถึงดีกว่า
เอาเป็นว่า จะได้ดูสองสัปดาห์ติดแน่นอน ยาวๆเมื่อวันนี้เรามาทำอะไรกันคุณบิ๊ก
อะไรนะ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้จะมาแต่งเพลงไงเริ่มต้นเลยคือจะมาสุมหัวแต่งเพลงเพราะผมอยากจะทำเพลงแนวที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนด้วยแต่ว่าคุยกับทางคนทำดนตรีคนทำอะไรไปละโอเคละเหลือแค่ part เนื้อร้องกับจาย sound นิดหน่อย จริงๆก็ไม่หน่อยหรอก ก็ทำไปเรื่อยๆฝากติดตามชมด้วยนะครับ
ห้องเราจะมีเพลงอ่ะคิดดู
ห้องเราก็มีมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาด้วยนะ
เกินจริงๆ
อืม เมื่อทีแรกกูยังเคี้ยวไม่หมดเลยนะ เนื้อเขาดีว่ะเฮ้ย
อืมดีฟันกูไม่หักไอ้สัส มันจะอร่อยดีนะ แต่ถ้ามันได้น้ำมันหอยมันจะอร่อยกว่านี้
อืมใช่
เข้าได้นะฮะน้ำมันปรุงรสเดี๋ยวไปดูพี่บิ๊กซ้อมเพลงกันดีกว่า
ไปกันเลย
First thing first, I'ma say it's all the words inside my head. I'm far up a try of the way this thing have been up. แต่ไม่ใช่เพลงผมนะ มองกำแพงที่ดูสูงชัน ผู้คนอีกนับร้อยพัน ที่ใฝ่ฝันจะไปปีน ปีนไปยืนข้างบนสักวันมันคงไม่ไกลหรอกมั้ง ข้างบนนั้นคงสุขดี แต่ เมื่อคว้าชัย มองลงไปสู่พื้นดิน อย่างไรคนคู่กายพักพิง ความสุขอยู่ที่ใด
คลิปจบ แต่กูยังไม่จบ แต่ถ้าใครอยากโดนกูตบ เดี๋ยวกูรับจบให้ฮี่